สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินสวยๆอีกแล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้อยู่คลอง9ตำบลบึงบอนอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะ ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ 26 กิโลค่ะ ห่างจากถนนเส้น 305 ประมาณ 5 กิโลค่ะ ถือว่าใกล้มากๆเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้เป็นทุ่งนาค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แบ่งขายค่ะ แปลงใหญ่ขนาด 1 ไร่ค่ะ กับ 5 ตารางวา ถ้าจะให้สวยเลยนะคะ ก็อยู่ที่ 200 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างของแปลงที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 27 เมตร ส่วนความลึกจะอยู่ที่ประมาณ 29 เมตรโดยประมาณค่ะ เป็นทุ่งนาค่ะ น้ำไฟขอขยายเขตค่ะ ที่ดินหันหน้าทางด้านทิศเหนือค่ะ ถนนหน้าแปลงเป็นถนนสาธารณะกว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้เลยค่ะ ที่ดินขนาดที่ดินเป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ สามารถสร้างโกดังได้ค่ะ ที่ดินต้องถมค่ะ เป็นที่ดินเป็นที่นาค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะ ขายตารางวาละ 5,000 บาทค่ะ 200 ตารางวาอยู่ที่ 1 ล้านบาทค่ะ ค่าโอนค่าภาษีผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ นี่ค่ะ บริเวณโดยรอบเป็นทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหมุนให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะ ถ้าสนใจสามารถทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ